รื่องผู้ไม่หวังดีเนาะครับเนาะกับทางครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าบริเวณพื้นที่รอบๆบ้านบริเวณบ้านน้องนะครับ บารมีของน้องนะถือว่าเป็นคนที่มีบารมีสูงนะครับ มีคนบ่หวังดีนำของบ่ดีมาใส่บ้านนำทางหลวงปู่สุขได้กล่าวเตือนมาเฮากับฟังนะครับ และที่สำคัญคือกะเพิ่นกะเฮ็ดน้ำมนต์มาให้ เดี๋ยวน้องมาฮอดมื้ออื่นกะทางแม่หน่อย แล้วก็น้องก็จะได้นำน้ำมนต์ประพรมบริเวณบ้านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง หลังจากที่ว่าสิว่าจังใดล่ะ ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน แล้วก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์พี่น้อง ถ้าสิเว้าเรื่องหมอลำพี่น้องตอนนี้เนาะ ต้องยอมรับว่าศิลปินหมอลำดาวรุ่งหญิงที่มาแรงที่สุดของเมืองไทยตอนนี้ก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นธรรมดาบ่ที่สิว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มีคนฮักก็ต้องมีคนซังพี่น้อง แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าคนฮักน้องหลายกว่าคนซังน้องก็แล้วกัน หลังจากล่าสุดพี่น้องได้เข้าไปเบิ่งคลิปเบิ่งข่าวที่ทางบ่าวโทนเพิ่นได้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มี FC แฟนคลับท่านหนึ่งเพิ่นได้ส่งเข้ามาให้เบิ่งพี่น้อง ก็รู้สึกตกใจ ตกใจจังใดตีบ่าวโทนได้ออกมาเว้าพี่น้อง ออกมาเปิดเผยว่าได้มีคนบ่หวังดีกับน้องอุ๋งอิ๋งและก็ครอบครัวพี่น้อง ได้นำสิ่งของที่ว่ากันว่าบ่เป็นสิริมงคล หรือทางภาคอีสานเขาเอิ้นว่าประมาณว่าใส่ของบ่ นำของบ่ดีมาไว้ในบริเวณบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง แต่ว่าทางทีมงานหลังบ้านก็ได้ไปพ้อจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งกะสิว่าจังใดล่ะ ทางบ่าวโทนก็บอกว่า ย้านบ่ ตกใจบ่ ก็คือบ่ได้ตกใจแล้วก็บ่ได้ย้านหยังปานนั้นพี่น้อง นั่นก็คือคนที่บ่หวังดีได้แสดงออกในหลากหลายรูปแบบสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิเป็นโจมตีในโลกโซเชียล แล้วก็สิว่าจังใดล่ะ รวมไปถึงนี่ล่ะ กรณีนี้นำของบ่ดีมาไว้ในบ้านพี่น้อง ซึ่งทางหลวงปู่สุขพี่น้อง พระเกจิดังทางโคราชเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าหลวงปู่สุขยโสธโรพี่น้อง ถ้า FC แฟนคลับของสาวน้อย หรือว่าของน้องอุ๋งอิ๋งก็สิฮู้จักดี ได้มีการทำน้ำมนต์ให้น้อง เพื่อสิได้มานี่ล่ะ ปัดรังควาน ไล่ล้างสิ่งที่มันว่าบ่ดีนี่ล่ะ ออกจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รวมไปถึงประพรมคนในบ้าน แล้วก็ครอบครัวของน้องนำพี่น้อง ซึ่งถ้าสิเว้าเรื่องนี้แล้ว ก็สิว่าจังใดล่ะนึกว่ายุคสมัยนี้สิบ่มีคน คิดแบบนี้แล้วแต่ว่าเหตุการณ์นี้มัน ก็บอกได้เป็นอย่างดีว่า คนที่เชื่อหรือว่าคนที่คิดแบบนี้ก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยเห็นข่าวนี้แล้ว ก็คือจังสิเป็นตาหน่ายแท้ คือบ่เอาเวลาไปทำมาหากิน ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเป็นหยังจังสิต้องมาเฮ็ดแบบนี้ ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อย17 ปีที่แทบสิบ่มีหยังให้ตำหนิด้วยซ้ำ มีตั้งแต่ทำมาหากินแล้วก็ดูแลครอบครัวแล้วก็ยังเพื่อแผ่ไปถึง คนร่วมโลกไปถึงสัตว์เลี้ยงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีตั้งแต่เฮ็ดบุญเนาะพี่น้องหลายๆเทื่อเฮาสิเห็นว่าน้องทำบุญกับ คนโดยบ่เลือก ยากจนคนแค้นพิกลพิการบ่จังซี่ นี่ล่ะก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะคนซุ่มนี่เพิ่นเอาอีหยังคิดเอาหยังเฮ็ดหัวใจพี่น้อง นี่ล่ะแล้วพี่น้อง แห่งมีคน สร้างน้อง แห่งมีคนเฮ็ดจังซี่กับน้อง ว่ากันว่าเด็กน้อยผู้นี้ หลายๆคนเชื่อว่าน้องนี่มีบุญบารมีหลาย แหงเฮ็ดบ่ดีน้องก็แหงได้ดีแหงมีตั้งแต่คนฮักแหงมีแต่คนคอย support พี่น้องคือจังล่าสุดนี่พี่น้องได้มี FC แม่ฮักจากทาง Japan หรือว่าญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ากันว่า วันที่1ที่ผ่านมาเพิ่นได้โชคได้ลาภอยู่ทางพุ่นละทางญี่ปุ่น ว่ากันว่าเป็นรางวัลใหญ่เป็นทองคำ กว่า3 บาท เลขไทย81นี่ละ481นี่ละเพิ่นได้ทองคำ3 บาทพี่น้องแล้วได้ติดต่อทักหาบ่าวโทน บ่าวโทนว่าอยากให้รางวัลน้ำใจกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วสิให้เป็นแบบใดดีนอ ถ้าคุณแม่ก็ว่าเอาเป็นทองบ่ถ้าเอาเป็นทองเพิ่นก็สิฝากมาให้แต่ว่ากับปรึกษากันแล้วก็ว่ามันเป็นของมีมูลค่าหลาย แล้วสมมุติว่าถ้ามันเสียหายหรือว่าหล่นหายกลางทางจังซี่ มันก็สิบ่ดีเป็นตาเสียดายว่าจังซั่นซะก็เลยตัดสินใจโอนเป็นเงินเนาะพี่น้องเนาะมาให้ทางบ่าวโทนเพื่อสิมอบให้น้องเช้านี่ละเป็นจำนวนเงินกว่า 30,000 บาท ซึ่งนอกจากแม่ฮักทางญี่ปุ่นแล้วยังมี FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆ หลายๆคนนี่ โอนมาให้มาลัยน้ำใจน้อง ว่าง่ายๆกว่าครึ่งแสนสำหรับเช้านี่หลังจากที่น้องกลับจากทำการแสดงที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยทางสารคามเมื่อคืนนี้เดินทางกลับบ้านซึ่งเชื่อว่าตอนนี้ฮอดบ้านแล้วล่ะก็สิมีการมอบบ่าวโทนก็สิมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วก่อนหน้านี้ทาง พ่อฮัก FC แฟนคลับทางสุราษฎร์บ่เพิ่นก็ได้ โอนเงินมาให้รางวัลน้ำใจสำหรับทีมงานหลังบ้านบ่ว่าสิเป็นบ่าวโทนป้าวันแล้วก็อีกหลายๆคนที่ดูแลบ้านให้น้องเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเรื่องเล่าวดีๆแล้วเช้านี้ทางน้องอุ๋งอิ๋งกลับมาแล้วก็สิมีการนำน้ำมนต์ที่หลวงปู่สุขยโสธโร ให้มานี่ประพรมน้ำมนต์ไล่เสนียดจัญไร ล้างสิ่งที่มันบ่ดีล้างสิ่งที่มันบ่เป็นมงคลออกจากบ้านแล้วก็มีการประพรมน้ำมนต์คนในครอบครัวนำ นี่ล่ะพี่น้อง เห็นข่าวจังซี่ได้ยินเรื่องเล่าวจังซี่ ถ้าบ่ได้ยินจากปากบ่าวโทษนี่ผมก็ยังคิดว่ามันมีอยู่ติซั่นเด้ มันมีอยู่ติคนที่คิดบ่ดีกับน้องขนาดนี้จังซี่แหม ซึ่งน้องก็บ่น่าสิได้ไปเฮ็ดอีหยังให้ผู้ใดเนาะพี่น้องก็เห็นเรื่องราวจังซี่แล้วก็โอ้ยท้อใจเมื่อยเมื่อยนำเพิ่นเมื่อยนำผู้คิดบ่ดีแทนที่สิเอาเวลาไปทำมาหากินไปทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของ กลับมาเฮ็ดแนวจังซี่ มีตั้งแต่สิจมไปหน้าเจ้าของน่ะน้องแห่งมีแต่สิเจริญรุ่งเรืองไปหน้าว่าจังซั่นซะแล้วบ่าวโทนก็บอกว่าตอนนี้บ้านของน้องนะก็เสร็จเกือบ 100% แล้ว หลังจากบ้านเสร็จแล้วก็สิมีการก่อสร้างกำแพงให้เป็นรั้วรอบขอบชิด แล้วก็อยากแนะนำนำว่าติดกล้องวงจรปิดนำเลย เอาแบบรอบบ้านเลยพี่น้อง เพราะว่าทุกมื้อนี้กล้องวงจรปิดก็บ่หลาย มูลค่าก็บ่หลายบาทดอก เฮาติดไว้เลยผู้ใดสิมาแต่ทางใดก็ให้เห็นเบิดรอบบ้านน้องแล้วก็บริเวณภายในบ้านนำจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะสิ่งที่ว่ากันว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของน้อง มากกว่าเพราะว่าถ้าคนคิดแบบนี้ได้ต่อไปก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคิด อีหยังต่อไปข้างหน้า ว่ากันว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็ถ้าสิเว้าไปแล้วก็คิวงานหลายเหลือเกินพี่น้อง แล้วก็มาไล่ก็หลายตามนำก็ดีใจนำลูกนำเต้าตั้งแต่มื้อแรกที่น้องมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากมื้อนั้นพี่น้องจากที่มาออดิชั่นเท่ามื้อนี้ FC แฟนคลับหลายๆคนบอกว่าติดตามน้องติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตลอดแล้วก็ติดตามข่าวน้องมาตลอดพี่น้อง แล้วก็มีบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์เกิดขึ้นเพราะน้องนี่ หลายแห่งต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋ง ช่วยใครหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นทางตรงและก็ทางอ้อมร่วมไปถึงพยายคำผานนำ ก็ถือว่ามีส่วนน้องมีส่วนในการซอย พยายคำผานนำมีอยู่มีกินทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า มาจากน้องอุ๋งอิ๋ง น้องพี่น้องและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ ขอบคุณไปถึง คนในวงการหมอลองหมอลำสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะพี่น้องที่เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับเพิ่นคือกันมื้อวานนี้ก็เดินทางกลับจากภูเรือ กลับมาพ้อกับน้องใหม่พัชรีกลางทางอยู่ที่แถวขอนแก่นก็ดีอกดีใจนี่แหละก็ถือว่าทุกคนมีส่วนช่วย ต่างคนต่างซอยกันล่ะพี่น้องเฮาก็เฮ็ดข่าวเพิ่น เพิ่นกะแชร์เพิ่นกะเชียร์เพิ่นกะดันคลิปซอยคือกันกะขอบคุณขอบอกขอบใจไปถึงสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้กะถือว่าเป็นข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นข่าวดีดีจังไดตีพี่น้อง ดีก็คืออย่างน้อยๆ ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำอะไรน้องอุ๋งอิ๋งได้อย่างแน่นอนคนที่ฮักน้องหลายแห้งคนที่ซังย่อมมีแน่เป็นธรรมดาแค่เศษเสี้ยวเป็นถ้าสิเว้าไปแล้วเป็นเรื่องธรรมดาของคนพี่น้องคนทุกคนย่อมมีคนเกลียด คนทุกคนย่อมมีความฮัก มีคนฮัก มีคนสิว่าจังไดล่ะเห็นอกเห็นใจเนาะพี่น้องก็บ่แม่นว่าคนผู้หนึ่งสิดีเบิดหรือว่าซัวเบิดเลยก็บ่มี มีแกมๆปนๆกันไป แต่ว่าถามว่าเฮาดีส่ำใดแล้วแล้วก็เฮาสิเฮ็ดดีต่อไปอีกสิบ่ได้อยู่บ่คิดใหม่ทำใหม่ดีกว่าบ่จังซี่เนาะพี่น้องเอ้าสำหรับเช้านี้กะสิจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ